สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS 16.6 Beta 2 แล้วก็เงียบหายไปเลย สัปดาห์นี้ Apple ส่ง iOS 16.6 Beta 3 มาให้อัปเดตกันต่อแล้วครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 16.6 Beta 3 ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS 16.6 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆ ที่สนใจติดตั้ง iOS 16.6 เวอร์ชัน Public Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 16.6 Beta 2 ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง ควรจะอัปเดตต่อไหม เราไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 6 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 16.6 Beta 3 บน iPhone 13 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นพอสมควร ในขณะที่ Multi Core เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ หลังจากที่ลดลงเยอะในเบต้าก่อนหน้า จนต้องส่ง feedback ไป ตอนนี้แก้ไขแล้วครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นนิดเดียว ความเร็วโดยรวมดีขึ้น จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะต่างจากเดิมแค่ไหนไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone 13 Pro Max นั้น เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอ burn ได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงทำการทดสอบทั้งหมด 3 ครั้งสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ 50% เท่ากัน และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 13 Pro Max ปรากฏว่า iOS 16.6 Beta 3 ยังใช้แบตเตอรี่ดีเหมือนเดิม เท่ากับ Beta 2 โดยใช้ไป 3% หรือ 97% เท่ากับ iOS 16.5 ด้วยครับ การอัปเดตเป็น iOS 16.6 Beta 3 บน iPhone 13 Pro Max ความเร็วดีขึ้นทั้ง CPU และ GPU แบตเตอรี่ก็ประหยัดดีเหมือนเดิม เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้และสนใจเวอร์ชัน Beta อัปเดตกันต่อได้นะครับ Beta 4 มาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ